หนักสาหัสสากรรจ์คือกัน กว่าสิฟื้นฟูได้ถึงขนาดนี้ก็ได้ บ่แม่นธรรมดาพี่น้องนะ เพราะเฮาอายุหลายแล้ว เฮาอายุ การทำงานของระบบร่างกายมันก็เสื่อมถอยลงเป็นธรรมดา บ่ว่าสิเป็นคอลลาเจนผลิตเองก็บ่ค่อยได้แล้วละ 44 40 อัพมันก็ได้อยู่ บ่ทันได้เบิดดอก แต่ว่ามันน้อยโพด มันน้อย มันต้องไปซื้อแคลเซียมมากินทุกคน ไปซื้อแคลเซียมมากินเด้อพี่น้อง แต่ว่าสาวเดือนบ่ทันกินอยู่ เพราะเป็นกรดไหลย้อนบ่ เดี๋ยวให้ดีขึ้นอีกจักหน่อยก่อน สาวเดือนไปซื้อมากินแคลเซียม แต่ก่อนกินแคลเซียมก็ดีขึ้นนะคะ ระบบร่างกายก็ดีขึ้น แคลเซียม เป็นจั่งซั้นพี่น้อง ซื้อมากินโลด ดูแลสุขภาพ แต่ก่อนเล็บสาวเดือนนี่อ่อนอุลัวพี่น้องเอ้ย ยาวบ่ได้ดอก อยากทาเล็บก็ทาบ่ได้ ทาไปมันก็ เอาไปเอามาเล็บก็ฉีก เพราะมันอ่อนไง มันบ่แข็ง เล็บสาวเดือนบ่แข็ง แต่ก่อนทาเล็บ ทาเล็บไปหักเด้ ทาไปจั่งซี้แหละ ไปเกาะนั่นเกาะนี่น่ะ ลุหัก เล็บมันบ่แข็ง บ่ค่อยแข็งแรง แคลเซียมเฮาบ่ค่อยหลายนะ แคลเซียมบ่หลายพี่น้อง เก็บผักเก็บหญ้าใส่ตู้เย็นก่อนพี่น้องจ้า อีหล่าไปเอาถาดอันตำมะกอมาแล้วแม่สิล้างไว้ กินอิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้ว อ่ะ เอาถาดมะกอมา เอามาไว้ก่อนก็ได้ เอามาไว้แม่สิเอาหาหยังกวบไว้ ไว้ถ้ากินอีกก็ได้ตั๊ว มะกอ ตำมะกอ ตำมะกอพี่น้อง กินแล้วก็ล้างถ้วยล้างชามนะคะ ขอบคุณหลายๆ คุณสมศักดิ์ ศรีทองนะคะ เพิ่นมาให้กำลังใจสาวเดือน กระท่อมพิณแคนนะคะ เพิ่นมาให้กำลังใจสาวเดือน ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง สุผู้สุคนเลยนะคะ อีหล่าไปเอาสายชาร์จห้องพี่ฟ้ามาให้แม่ เอาห้องแม่มาให้แน่ อยู่ใต้ที่นอนน่ะ ไป เอามาให้แม่หน่อยไป สายชาร์จอยู่ใต้ที่นอนเด้อลูกเด้อ เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลัง ไปเอาที่ชาร์จแบตมา ไป เอานั่นมานั่นน่ะ นั่นน่ะ ไฟน่ะ เอามาละ ไปเอาที่ชาร์จมา กินข้าวอิ่มแล้วก็เข้าโหมดแม่บงแม่บ้านคือเก่า มาเฮ็ดงานอดิลงอดิเรกก็เว้าไปพี่น้อง งานอดิเรกของสาวเดือน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ สายแล้วล่ะพี่น้อง สายแล้ว เมื่อกี้นี่กินข้าวเช้าได้เมื่อกี้นี่ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็กินมะกล้วยไปแล้วล่ะนะคะ กินมะกล้วยไปแล้ว อิ่มคักบ่ล่ะลูก กินให้อิ่มๆ เด้อ กินแล้วก็ไปนอนเล่นเด้อ อยากนอนแล้วบ่ อยากนอนแล้วก็ไปนอนแล้วลูก เพิ่นกินยา เพิ่นหยิบกิน เอายามาให้แม่กินเนาะ แม่ก็กินคือกันยานะ เอามา ยาแก้แพ้ แก้แพ้ลดน้ำมูกมา เป็นหวัดพี่น้อง เอามา เป็นหวัด เป็นหวัด น้อยๆ กินแล้ว
บอกแม่ บอกแม่ลองกิน
อีกเม็ดนึง เอาน้ำมาให้แม่หน่อยลูก น้ำอีหล่าก็ได้นะ น้ำขวดน้อยนะ เอามา